สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับถ้าเกิดหากใครกำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับอยากจะฝากร้านแม็กมอไซค์เอาไว้ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกด subscribe ของช่องเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีความต้องการอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้ราคาสูงนะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือหรือจะโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับก็ช่องทางติดต่อตามนี้เลยนะครับผมอ่ะก็วันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวนะครับกับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Scoopy i นะครับตัวนี้เป็น Club Twelve นะครับเป็นตัวก่อนโฉมล่าสุดนิดนึงนะครับผมแล้วก็เป็นล้อแม็กตัวท็อปนั่นเองนะครับรถบ้านสภาพดีนะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งน้อยนะครับชุดสีโดยรวมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีรอยล้มชนเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถโดยรวมกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับรถสุดหล่อของเราวันนี้นะครับกับเจ้า Scoopy i นะครับตัวนี้เป็นตัวขับทเวลนะครับอ่ารถปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวรถเองนะครับสภาพโดยรวมยังถือว่าใหม่อยู่นะไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็สีที่ลูกค้าเห็นนะตัวนี้มันจะเป็นสีดำนะครับแต่สีจะดูแบบเหลื่อมๆนิดนึงนะเวลาที่ถ่ายมุมเนี้ยอ่าก็จะเห็นเป็นสีเขียวนะครับเวลาย้ายมุมบางทีนะครับก็จะเป็นสีดำอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าสีหรือว่าที่ผมเรียกว่าสีเหลื่อมได้นั่นเองนะครับผมใต้ท้องก็ยังคงแบบเนียนๆนะอาจจะมีถลอกนิดนึงนะครับนะเป็นรอยแบบนิดหน่อยเหมือนหินดีดนะครับผมชุดสีด้านหลังก็ตามนี้เลยนะครับไม่มีรอยที่แบบเกิดจากการล้มหรือว่าชนนะครับอันนี้ก็คือเป็นสีเดิมมาจากจากเจ้าของเลยนะครับผม กรองอากาศนะครับแล้วก็ฝาครอบสายพานนะครับยังมีอยู่ครบนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีคันสตาร์ทเท้ามาให้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปเป็นล้อแม็กนะครับก็ยังมีสตาร์ทเท้ามาให้เหมาะมากๆนะครับกับพวกเด็กนักศึกษาอะไรเงี้ยเวลาที่ไปขี่ตามต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอะไรนะครับเวลาที่แบตหมดหรืออะไรเงี้ยก็ยังสามารถสตาร์ทเท้าได้นะครับอ่านี่ ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้ก็สวยงามเนียนตานะครับท่อรถยังคงเป็นท่อเดิมๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะการที่ใช้ล้อเป็นล้อแม็กแบบเนี้ยครับหน้ายางเขาใหญ่เวลาขี่ทรงตัวอะไรเงี้ยถือว่าสบายเลยนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยว่าเวลาโดนตะปูแทงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับลมจะออกทันทีเหมือนกับรถที่มียางในนะครับถ้าตะปูฝังอยู่นะครับลมก็จะไม่รั่วนะครับ เลขไมล์รถคันนี้ก็ใช้งานมาน้อยนะครับเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับ อ่า มี idling stop มาให้นะครับมีโหมด Eco มาให้นะครับผมมี idling มาให้นะก็สามารถที่จะเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับว่าเราอยากจะใช้ idling ไหมนะครับแต่ผมแนะนำส่วนใหญ่ว่าให้ปิดดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาลูกหลานไปขี่บางทีอาจจะสับสนได้นะเวลาที่ไปจอดตามสี่แยกไฟแดงว่าทำไมเครื่องยนต์มันถึงดับนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ยังมีช่อง power outlet มาให้นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับสามารถเอามือถือใส่เข้ามาในช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็บางคันนะถ้าเป็นพวกเหมือนไรเดอร์อย่างเงี้ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรติดที่จับโทรศัพท์ตรงนี้นะครับแล้วก็ชาร์จแบตไปได้ด้วยนะครับมีเบรกมือมาให้นะครับผมเวลาจอดทางลาดเอียงนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์กันหน่อย ก่อนสตาร์ทเอามือจับคอท่อให้ดูแบบนี้นะครับ เครื่องเย็นๆนะครับผม แล้วก็รุ่นหนึ่งนะครับที่บอกว่าทำไมถึงเหมาะกับพวกเด็กนักศึกษานะ ไม่ต้องเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการระบายพัดลมนะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับอ่ะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดทีเดียวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม เครื่องเงียบนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเสียงท่อเดิมๆนะครับ เสียงท่อเดิมๆเงียบๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเบิ้ลกันสักนิดนึงนะว่าเสียงท่อเดิมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่าคันเร่งบิดติดมือนะครับ รถไม่มีควันขาวนะครับ มาดูตอนที่บิดจากด้านบนกันบ้างนะครับผม อ่าเซ็นเซอร์วัดความเร็วอยู่ที่ล้อหลังนั่นเองนะครับ เวลาที่เราขี่แบบประหยัดครับเขาจะขึ้นคำว่า Eco ให้นะ แต่เวลาจอดมันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาจอดรถมันจะกินน้ำมันนะ จะไม่เหมือนกับเวลาที่เราวิ่งเบาๆอย่างนี้นะครับอ่าก็จะมีขึ้น Eco ให้บ่งบอกว่าประหยัดน้ำมันนั่นเอง คราวนี้มาดูเรื่องระบบไฟกันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ แสงสีขาว อันนี้เปิดไฟสูง ไฟต่ำ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านนี้ติด อ่าด้านหลัง อีกฝั่งหนึ่ง ติดครบหมดทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟเบรกบ้าง อ่า อ่าไฟเบรกติดนะครับ ไม่มีหลอดด้านไหนขาดนะ มาดูใต้เบาะกันหน่อยนะครับ ว่า U-Box รุ่นนี้ซื้อไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ U-Box กว้างขวางนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับอ่าเติมน้ำมันก็จะเป็นการใช้ อี ยี่สิบ นั่นเองนะครับ Book Service อะไรก็คือมีมาให้ครบทั้งสองเล่มแบบนี้นะครับผมอ่า Book Service มีมาครบนะครับ แล้วก็ ช่องเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ด้านหน้าตรงพักเท้าเรานะครับ ง่ายต่อการแบบเวลาเปลี่ยน maintenance อะไรอย่างนี้นะครับ มีช่องเก็บน้ำเอาไว้ให้นะครับอ่าด้านหน้านะ โอเค ก็สภาพตัวรถโดยรวมคันนี้นะครับ ชุดสีโดยรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม รถไม่มีเกิดอุบัติเหตุไม่มีรอยล้มชนนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ซื้อไปสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ราคาขายเราตั้งขายเพียงแค่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้นะครับผมขายเท่ากับพวกตัวล้อลวดเลยนะครับผม แต่อันนี้คุณไม่ได้ล้อลวดนะ คุณได้เป็นตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับของเจ้า Scoopy i นะ แล้วก็ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ราคานี้ผมยังรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับ กรุงเทพปริมณฑลลูกค้าต่างจังหวัดก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับ ก่อนจัดส่งรถเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนในเรื่องของของเหลวให้นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นรถมือสองนะครับ แต่ร้านเรามีการรับประกันให้นะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ให้นานถึง สามสิบ วันนะครับ แล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะว่ารถซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดหากใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับผมใครที่กำลังหารถมอเตอร์ไซค์มือสองอยู่นะครับ สภาพดีๆนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย มีอัปเดตรถทุกวันนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ผมไปลองขี่ให้ดูนะว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คอรถตรงไหมครับ เลขไมล์อะไรขึ้นไหมนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูคลิปการทดสอบลองขี่สั้นๆให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองขี่กันเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ตอนสตาร์ทเลยนะครับอ่ารอให้ไฟสีส้มดับนะครับอ่าโอเค ติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันดูอ่าลองข้างนอกแล้วกัน เข็มสายไมล์ไม่ขาดนะครับ วิ่งปกติเลยนะครับรถคอรถตรงนะครับ อัตราเร่งบิดดีนะครับ คันเร่งบิดพุ่งเลยนะครับผมอ่าก็ถ้าเกิดหากใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก ครับ